ผมเริ่มเห็นคอมเมนต์นะฮะแล้วอาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจแล้วว่าเริ่มมีพี่น้องประชาชนพูดไปถึงขนาดว่าเฮ้ยถ้าขอโทษนะฮะถ้านายกไม่ไหวรัฐบาลไม่ไหวเนี่ยรัฐประหารเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณเทพไทยขยายความตรงนี้หน่อยในมุมมุมตัวเองมองยังไง
คือผมคิดว่าแหม <coughs> ถ้าหากว่าเราจะเรียกอำนาจนอกระบบเข้ามาเนี่ยนะ
อืม
คือมันก็ไม่ได้ คืออันนี้เป็นอารมณ์ผมว่านะเป็นอารมณ์ที่ไม่พอใจรัฐบาลนี้
ครับ อืม
จริงๆวิถีทางประชาธิปไตยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้
ครับ
อำนาจนอกระบบเนี่ยมันไม่ใช่แก้ปัญหาได้ทุกอย่างที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยแปดเก้าปีมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นอำนาจนอกระบบแล้วเนี่ยมันจะทำให้การทุจริตการคอร์รัปชันการบริหารประเทศมันดีขึ้น
ครับ
ไม่เลย
อืม
แล้วยิ่งซ้ำก็คือเราตรวจสอบอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม
และพวกนี้พอเข้ามาก็พรรคพวกก็มาเป็นบอร์ดกันเต็มไปหมดเออเพราะฉะนั้นมันมันมันไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าผมก็คิดว่า ให้มันเป็นไปตามกลไกของประชาธิปไตย
ครับ
อันดับแรกแบบอาจารย์ว่าไล่นายกก่อนนายกต้องออกกดดันให้นายกออกก่อน
อืม
เออเปลี่ยนนายกภาวะผู้นำแบบนี้ต้องเปลี่ยนอ่าถ้าไม่เปลี่ยนก็กดดันคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจใหม่เลือกตั้งกันใหม่ก็
อืม
ว่ากันไป
ตามระบบ
ตามระบบจบ
อืมอืมอืม
อันนี้ดีที่สุดผมก็คิดว่านะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ครับ ไม่ต้อง คือให้ทหารเนี่ยเขาป้องกันชายแดนไป
ได้ไป
แต่ไม่ต้องมา
ครับ
ยึดอำนาจหรืออะไร
ใช่ใช่
อืม
คุณก็ใช้วิธีการเนี้ยผมว่ามันจะตอบปัญหาได้เยอะ
ครับ
ไม่เป็นไรลองผิดลองถูกได้ไม่มีปัญหา
อืมอืมอืมอาจารย์นะฮะ
รอได้
อันนี้คือเอาล่ะถ้าถ้อยคำของคุณพิธาเลยนะ
อืม
ปกป้องเนี่ยถูกต้อง
ครับ
ปกครองเนี่ยไม่ได้แต่ทุกวันนี้เราไม่เราไม่ค่อยจะใช้คำว่าปกครองกันหรอกนะ
อืม ครับ
เราใช้คำว่าบริหาร
อืม
คือประชาชนไม่ได้ถูกปกครองโดยใครแต่ว่ามีใครมาบริหารบ้านเมืองให้ประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นทหารเนี่ยเข้ารักษาความสงบเรียบร้อยได้
ครับ
หรือว่าปกป้องประชาชนนะครับ ป้องกันอริราชศัตรูรวมถึงปกปักรักษาขอบขันธสีมาของดินแดนประเทศไทยเราไม่ว่าทางบกทางน้ำอันนี้ใช่ถูกต้องทำเลย
ครับ อืม
นะครับแต่ไม่ใช่เข้าบริหารราชการแผ่นดินผมเรียนอย่างนี้เลยการปฏิวัติรัฐประหารการเข้ายึดอำนาจแล้วเข้าปกครองเองนะครับในตอนเมื่อสมัยก่อนหรือเข้าบริหารราชการแผ่นดินเองตามสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับนับตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาทำบ้านเมืองวุ่นวายมาตลอด และครั้งสุดท้ายที่เพิ่งปฏิวัติรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้านะครับ
ครับ
สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ทำอะไร
อืม
ไม่ได้ไปพาคุณทักษิณกลับมาเหรอ
อ่า
แล้วไม่ได้พาบรรดาคนที่เป็นพรรคของคุณรวมไทยสร้างชาติหรือพรรคเดิมของคุณคือพลังประชารัฐจับมือกับพรรคเพื่อไทยตอนนี้เหรอ
อืม
แล้วถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรพวกคุณจะโยนให้คุณแพทองธารคนเดียวเหรอในเมื่อคุณก็ร่วมรัฐบาลกับเขาพรรคภูมิใจไทยก็ด้วย พรรค
อืม
ชาติไทยพัฒนาก็ด้วยพรรคทั้งหลายที่คุณร่วมรัฐบาลอยู่คุณจะปล่อยให้คุณแพทองธารรับหน้าเสือนี้ไปเองในเมื่อคุณร่วมรัฐบาลด้วยกันน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับผมนะนับตั้งแต่คนปฏิวัติรัฐประหารมาคุณก็มาจับมือกับคนพวกนี้แล้วไม่ดูแลบ้านเมืองคุณเป็น ทหารด้วยซ้ำไป
อืมอืม
และผมเข้าใจว่าคุณครองยศจนกระทั่งคุณเสียชีวิตด้วยซ้ำ
อืม
ทำไมคุณไม่ทำอะไรล่ะคุณก็เป็นคนไปพาเขามาถูกไหมเขาไม่ทำอะไรอ่ะทำไมคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อืม
ผมว่าพลเอกประวิตรซะอีกนะในบรรดาสามปตอนนี้ยังถือว่าทำนะ
ครับ เออ
พลเอกอนุพงศ์อยู่ไหนปหนึ่ง
เออ
นะปป๊อก
เออ
ปประยุทธ์พลเอกประยุทธ์บอกว่าไปเป็นองคมนตรีแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอีกเลยเหรอ
ครับ อืม
ตอนนี้มีแต่ปป้อมอ่ะ ไม่ได้ว่าชมแต่เขาก็ยังทำอยู่อ่ะ
ยังอยู่ในสภา
ยังอยู่ในสภาแล้วก็ยังขับเคลื่อนยังบอกเออทหารต้องทำแบบนั้นสิเอารัฐบาลต้องทำแบบนี้สิยังอยู่อ่ะ
อ่าอ่า อ่าที่ออกมาให้ความเห็นวันก่อน
ถูกต้องอย่างน้อยก็ยังทำถูกไหมนอกนั้นใครทำอะไรพรรคประชาชนเนี่ยผมก็บอกไงมันกลายเป็นว่าทั้งสภาไงผมได้บอกสสทั้งหมดไม่ได้ทำอะไรเลยสวทำอะไรอ่ะ
อืมอืม อืมเอาวันก่อนประธานสวเพิ่งแถลงที่รัฐสภาเนี่ย
ครับแล้วยังไงต่อ
เออ เออ เออ
แถลงแล้วยังไงต่อ
แถลงแถลงว่าจะเปิดสภาคือจะเอาเลียนแบบของกัมพูชาไงคือเขาเห็นว่ากัมพูชาปั๊บเนี่ยนะพอมีปัญหาปั๊บเคลื่อนไหวปั๊บเขาเปิดสภาได้ภายในวันเดียว
เออ เออ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็อ่ะ
ของเรา
เราเราเปิดบ้างไง
อ่าแต่ก็ก็
อ่า เขาไม่เปิดอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รัฐบาลไม่เปิด
คือมันต้องทำอะไรให้มันมีนัยสำคัญ
อืม
นะครับแล้วมีผลในทางปฏิบัติ
อืม
ตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะผมอันนี้เลยไม่ขยายผลนะ
ครับ
นับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ย ตั้งแต่คุณเศรษฐาเป็นนายกทำอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์โพดผลกับบ้านเมืองโดยรวมใช้งบประมาณยังกว่าจะใช้ได้ถูกไหม แล้วท้ายสุดก็ไปตั้งอะไรใครก็ไม่รู้ถูกศาลรัฐธรรมนูญเอาออกซะ แล้วคุณแพทองธารมาเนี่ยทำอะไรอาจจะเอาแต่คาสิโนจะเอาแต่แจกเงิน ถูกไหม
อืม
จะเอาแต่อะไรก็ไม่รู้ที่มันจะนำความวิบัติมาสู่บ้านเมืองนี้และท้ายที่สุดตอนนี้มันไม่ใช่แค่วิบัติแบบเศรษฐกิจหรือสังคมนะ
ครับ
มันจะวิบัติเสียดินแดนกันแล้วจะอยู่อีกเหรอ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ